ถ้าช่วงนี้มีสอบป่ะ
ยังมีสอบยังไม่อ่านเลยแกอ่านยัง
ยังยังยังเริ่มจะเริ่มอ่านแล้วเนี่ย มาดูก่อนนะ อุ้ยแกทำไมช่วงนี้ขาวขึ้นอ่ะใช้อะไรเหรอ
ฉันไม่ค่อยได้ออกจากบ้านแกแล้วก็ใช้ครีมกันแดดธรรมดานี่แหละ
อ๋อดูคนนั้นสิ
คนไหนอะแก
คนนั่นไงที่นั่งอยู่คนเดียวน่ะ
อ๋อทำไมเหรอ
สีผิวหมองคล้ำมากดูไม่สดใสเอาซะเลย
จริงแกดูสีผิวสิ
อุ้ยเขาหันมามองเราด้วย
จริงด้วยแก
ขอโทษนะครับ ไม่ทราบว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่า เห็นมองมาทางนี้นานละ
เออไม่มีนะคะ
ไม่มีค่ะ
ที่คุยกันเมื่อกี้อะเรื่องสีผิวของผมอะได้ยินหมดแล้วนะครับ การที่พวกคุณจะไปวิพากษ์วิจารณ์สีผิวคนอื่นนะ มันมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลย มันดูไม่มีมารยาทมากๆเลยครับ
เออพวกเราขอโทษจริงๆนะคะไม่คิดว่าจะทำให้คุณเสียความรู้สึก
ขอโทษจริงๆค่ะ